ความชัดเจน
เนี่ยต้องบอกว่า พรรคกล้าธรรมของเรา
คือผมไม่เคยพูดนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะ
นะครับที่เราเราคาดหวังว่าเราชนะการเลือกตั้งนะครับ
กระทรวงเกษตรผลักดันเข้าไป นะครับด้านการศึกษาอยากให้ลูกหลานของเรา
ครับ
มีการศึกษาที่ดี
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็เมื่อจริงๆแล้วมันน่าจะมีมาตรการตั้งนานแล้วนะครับผมผมเราเราไม่ได้เราไม่ได้มี
เรียนในสนามชัยเทิดเกียรติ เรียนที่ ห่างไกล
คือ
ก็สามารถที่จะ
ถ้าถามความคิดเห็นผมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่จริงๆน่าจะทำตั้งนานแล้ว
เรียนทัน คนที่อยู่ในเมืองได้
นะครับ
เพราะฉะนั้น ผมมั่นใจว่า ไม่ว่าด้านการศึกษาด้านการเกษตร
อ๋อพอดีพี่สรยุทธ์เขาถามเรื่องประเด็นว่า
ด้าน ท่องเที่ยว ด้าน
ภาพพอเรามาอยู่กับสีน้ำเงินแล้วมันเป็นภาพที่มันคนประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกัน
พัฒนาสังคมและความมั่นคง ซึ่งต้องบอกว่า
ผมก็เลย
กระทรวงนี้
ชี้แจงที่มาที่ไปในแต่ละเรื่อง
ที่สำคัญ
ในแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะผมไม่เคยทำใคร
เราดูแล ผู้สูงอายุเราดูเด็กอ่อน
นอกจากว่าเราไปเรามาไปลามาไหว้หรือเรื่องบางเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทะเลาะกันก็ชี้
เราให้ความสำคัญต่อผู้ด้อยโอกาส เพราะฉะนั้นวันนี้
มวลชน ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ผมนี้ก็เป็นคุณพ่อของสสชัยวัฒน์ เปาเปี่ยมทรัพย์นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน ชาวฉะเชิงเทราโดยเฉพาะเขตสอง ที่มาเป็นขวัญและกำลังใจ ให้บุตรชายของผมที่สมัครสส ในวันนี้ด้วยครับก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ชาวฉะเชิงเทรา ช่วย พรรคกล้าธรรมซึ่งเป็นปัจจัย ของชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและชาวไทยทั้งประเทศต่อไปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ครับท่านครับไอ้เก้าอี้ที่เตรียมไว้เนี่ยหมื่นตัวเนี่ยทำไมถึงไม่พอครับเห็นคนยืนรอบข้างไปหมดเลยครับ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนศรัทธา ในการที่ จะมาสนับสนุนพรรคกล้าธรรม ครับตรงนี้ก็เพราะ ท่านที่ปรึกษาพรรคมีความ แข็งแกร่งและมีความพูดจริงใจทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคก็ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ด้วย ก็ขอฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ ให้พรรคกล้าธรรมด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ
สจอยู่เขตนี้อยู่แล้วนะครับก็ดีใจครับเมื่อนี้ครับเอ๊ะจะพูดไทยดีหรือเปล่า
ไม่เคยขาดคนเก่งแต่สิ่งที่เราต้องการที่สุดในตอนนี้คือคนที่กล้าทำให้ทุกคนกล้าทำ
ขอเสียงหน่อยครับ เคส จริงๆหยุดเล่นการเมืองไปแล้วครับประกาศหยุดเล่นการเมืองไปแล้ว จะหยุดยาว อยู่ๆวันหนึ่งวันดีคืนดีพี่ชายผม
แบบนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรค ก็รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นอย่างดี เที่ยวนี้
สิ่งที่เราจะไปทำก็คือเอานโยบายดีๆของพรรค ไปเสนอไปทำให้เป็นจริง ประเทศเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
อำเภออะไรบ้างเนี่ย
ครับ
นายกให้กำลังใจ
ข้างล่างพร้อมใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยอุตสาหะเดินทางมาจากเพชรบุรีนะครับกำลังใจแม็กเดโชด้วยนะครับ ถัดมาครับเขตเลือกตั้งที่สองนะครับอำเภอบางน้ำ
คนพิการและผู้สูงอายุแบบทั่วหน้า ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเชื่อมต่อการช่วยเหลือถึงบ้าน
มันสำปะหลัง ไฟ อ้อย ข้าว ปุ๋ย เราเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราพูดถึงข้าวก็ดีมะม่วงก็ดีมันสำปะหลังก็ดีอ้อยก็ดีก็เป็นของพี่น้องเกษตรกรนะ ทำไมมันถูกล่ะ และเวลามันเป็นของ เจ้าสัวทั้งหลายทำไมมันแพงล่ะ อันนี้เนี่ยถามว่ารัฐจะต้องแก้ยังไงเราต้องปรับโครงสร้างใหม่ให้หมดพี่น้องครับ พี่น้องครับ ด้วยความรักและผูกพันบอกน้องนัท